ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาทำการรดน้ำด้วยกระจรนะคะ ที่นี่ก็เป็นแปลงทดลองของเราเองนะคะ ในเมื่อเราขายปุ๋ยขายยานะคะ เราก็ต้องทดลองยาที่เราจะเอามาขายด้วยตัวของเราเองค่ะ นี่ก็ทั้งหมดส่องไปรอบๆเลยค่ะ ทั้งหมดก็ประมาณ 20 กว่าไร่นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะรดน้ำกันนะคะ มาเลยค่ะตามมาเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเอาแปลงที่ยังไม่รดนะคะต้องพูดดังหน่อยเพราะว่าไมค์ไม่ค่อยดีอุ้ยแต่มันไกลน้ำอ่ะ
เนี่ยเขาขั้น
นี่นะคะ รดน้ำนะคะ ให้อย่างนี้นะคะ นี่เราก็จะรดแบบนี้นี่นะคะเปลี่ยนข้างก่อน นี่เลย คุณอเนกเป็นไงคะทนได้หรือเปล่า นี่เลยค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ที่ตรงนี้นะคะ เป็นหอมพันธุ์หอมลับแลโดยตรงเลยค่ะ ที่เราได้พันธุ์หอมจากโกดังผู้ใหญ่สมหมายมูลคำบินนะคะ นั่นก็เป็นหอมพันธุ์หอมเมืองลับแลนะคะ หากใครสนใจพันธุ์หอมดีๆนะคะ ต้องโกดังผู้ใหญ่สมหมายเลยค่ะ แต่ถ้าหากใครสนใจปุ๋ยดีๆ ที่จะเอามาลงในสวนในนาของคุณแล้วมีคุณภาพนะคะ ต้องยกนิ้วให้กับร้านวิรัตการค้าเลยค่ะ เย้